สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส.พาโชค ส.พาโชคคนเดิม 94 พารวยครับ มื้อนี้ พ.ศ. พาพี่พาน้องมาพบกับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ มาตามแนวทางรัฐบาลไทยของหลวงพี่แขกนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับ หลวงพี่เพิ่นก็ให้แนวทางมาแล้วนะครับ โดยการที่หลวงพี่เพิ่นส่งมาให้นะครับ พ.ศ. ก็เลยถือโอกาสเอามาแบ่งปันพี่น้อง FC นะครับ เอามาแบ่งปันพี่น้อง FC อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของหลวงพี่แขกนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาครับ แนวทางรัฐบาลไทยของหลวงพี่แขกก็เข้า เป็นเข้าเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งก็เข้าครับ ของหลวงพี่แขกครับ จริงๆ แล้วเลขวิ่งของเพิ่นก็เข้าตลอดนะครับ เลขวิ่งของหลวงพี่แขก มันก็เป็นบางงวดนะครับ บางงวดก็เข้าตรงๆ บางงวดก็เข้าแต่วิ่งครับ เข้าแต่เลขเด่นนะครับ ก็เป็นปกติ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ สำหรับผู้ให้แนวทางนะครับ ก็ดีกว่าเดาครับ จั่งใดก็ดีกว่าเดาเนาะ พี่น้อง FC เฮาก็พิจารณาเอาครับ สำหรับงวดนี้หลวงพี่เพิ่นให้มานะครับ เลขเด่นนะครับ วิ่งรูดไปที่ 8 นะครับ รอง 4 วิ่งรูด 8 รอง 4 เฮาก็อาจสิวิ่ง 8 ตัวเดียวก็ได้นะครับ หรือสิเอา 4 ไปนำก็ได้ แล้วแต่มักนะครับ บางทีพี่น้อง FC เฮาอาจสิไปเห็นตัวเลขแนวทางจากหลายๆ อาจารย์มา อาจจะมาตรงกันกับเลขของหลวงพี่เพิ่น เฮาก็ไปจับวิ่งเบิ่งก็ได้ครับ คือเลขตัวเดียวนี่ส่วนมากมักสิแม่นนะครับ บางคนว่า โอ้ ลงทุนเลขตัวเดียวมันได้น้อย แต่ว่าจั่งใดจั่งใดก็ดีกว่าบ่ได้น้อยดีกว่าเสียน้อยนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จั่งใดก็ให้พี่น้องพิจารณาเอา เพราะว่าตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่ละอาจารย์คือกันหมดครับ บ่มีผู้ใดสิไปถืกทุกงวดนะครับ บางงวดก็เข้า บางงวดก็หลุดนะครับ เอาเตรียมจดเลยครับ เตรียมจดเลยพี่น้อง FC ครับ เขียนตามคำบอก เดี๋ยวช่วงท้ายคลิป พ.ศ. ก็สิโชว์ตัวเลขให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับ ช่วงนี้เขียนตามคำบอกไปก่อนนะครับ เลขวิ่งนะครับ วิ่ง 8 วงกลมที่ 8 รอง 4 นะครับ อันนี้คือเลขวิ่งนะครับ ชุด 3 ตัวมีอยู่ 2 หางครับ เพิ่นให้มา 3 ตัวให้มา 2 หางนะครับ 483 ครับท่านผู้ชมครับ 483 นะครับ 083 เพิ่นให้มา 2 หางครับ นะครับ เพิ่นก็ตัดมาให้พร้อมครับ แจงมาให้เรียบร้อยนะครับ 3 ตัว 483 083 นะครับ ตัดออกมาก็มี 83 48 43 08 03 ครับ เลข 2 ตัวมีอยู่ 5 หางครับ ไปกลับกับ 10 นะครับ แต่หลวงพี่เพิ่นบอกว่าจริงๆแล้ว ของหลวงพี่แขกเพิ่นบอกว่าตรงๆ ไม่ต้องกลับนะครับ แต่ว่าพี่น้องกลับไปเด้อครับ กลับไปพร้อม มันก็บ่มีผู้ใดฮู้หรอกว่ามันสิออกตัวใดเนาะครับ ถ้าฮู้ก็จัดหนักไปแล้วนะครับ หลวงพี่เพิ่นก็บ่ฮู้คือกัน เพิ่นก็เอามาให้เพราะเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวทวนอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชมครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิ่งรูดนะครับ 8 รอง 4 ครับ ส่วนเลข 3 ตัวก็มีอยู่ 2 หางครับ 483 083 ครับ คือสิทันอยู่เนาะครับ พี่น้อง FC ถ้าบ่ทันจังใดก็เบิ่งตอนท้ายคลิปนะครับ ช่วงท้ายคลิปก็สิโชว์ตัวเลขให้พี่น้องสิได้เอาไปพิจารณาหรือเอาไปลงทุนนะครับ แต่ให้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ แต่ว่าหลวงพี่เพิ่นก็บอกว่าจริงๆแล้ว ตัวเลขแนวทางของหลวงพี่นี่ส่วนมากสิเน้นไปที่บนนะครับ ไปที่รางวัลที่ 1 นะครับ เลขท้ายรางวัลที่ 1 ครับ เอาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ บางที่โชคดีอาจจะถูกรางวัลที่ 1 ก็ได้ครับ หรือว่าไปเข้าเลขหน้าเลขหลังก็ได้คือกันครับ ทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้คือบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ บ่มีหยังสิเป็นไปบ่ได้ครับ เป็นไปได้หมดครับ จับคู่สองตัวนะครับ สองตัวก็มี 83 48 43 08 และก็ 03 83 48 43 03 08 ครับ เลขหลวงพี่เพิ่นนี่ 8 มาแฮงนะครับ เลขหลวงพี่แขกงวดนี้ 8 มาแฮง เพราะว่าทุกตัวสิติด 8 เป็นส่วนมากนะครับ ติด 8 ติด 4 นะครับ เลขเพิ่นติด 8 ติด 4 คือรอง ตัวรองก็คือ 4 ครับ ถ้าพี่น้องเอฟซีอยากโทรถามแนวทางหรืออยากคุยกับหลวงพี่แขก หมายเลขโทรก็อยู่ใต้คลิปนะครับ 098 917 4494 นะครับ 098 917 4494 อันนี้เป็นหมายเลขโทรนะครับ หลวงพี่แขกแนวทางรัฐบาลไทยวิ่งรูดไปที่ 8 รอง 4 นะครับ จังใดพี่น้องก็เตรียมแคปเตรียมจดนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับ ช่วงท้ายคลิปแล้ว ให้เตรียมแคปเตรียมจดเลยครับท่านผู้ชมครับ ทางช่องก็ขอย้ำว่าตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับ การลงทุนมีความเสี่ยง 100% นะครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับท่านผู้ชมครับ ท้ายคลิปให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจครับ ผู้ที่กำลังชมคลิปอยู่ในขณะนี้ก็ให้โชคหมานร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนครับ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ